สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็นคลิปประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็นตู้เบสนะครับเบสมือหนึ่งนะครับของช่างน็อตนะครับท่านไหนที่สนใจเบสเทอร์โบนะครับไม่ว่าจะเป็น บี บี นะครับ มีเข้ามาเยอะนะครับสำหรับของช่างน็อตมหาสารคามนะครับสภาพตู้สวยนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับสวยงามนะครับตะแกรงฉีกนะครับผมขอบเหล็กเต็มใบนะครับสาดสีระเบิดนะครับผมไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับท่านไหนที่ชื่นชอบน้ำเสียงนะครับของตู้เบสช่างน็อตนะครับมหาสารคามนะครับใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับมีจำหน่ายนะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากพี่สมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหานะครับผมชื่นชอบน้ำเสียงนะครับก็มาฟังน้ำเสียงได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับมีจำหน่ายนะครับใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมไม่รวมสเปคข้อนหลังนะครับท่านไหนที่ สนใจนะครับโทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับและก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับมาดูในส่วนของปริมาตรนะครับความลึกนะครับผมตัวนี้ลึก แปดสิบ สูง แปดสิบ นะครับกว้าง ห้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับตู้ เบสช่างน็อตมหาสารคามนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้เบสแบรนด์ร้านนะครับ พี เอ็น Audio นะครับก็มีจำหน่ายนะครับสำหรับ ตู้แบรนด์ร้านนะครับใบละ สองพันหกร้อย บาทนะครับไม่รวมสเปคข้อนหลังนะครับบวกสเปคข้อนหลังก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้มือสองนะครับตู้วาเทคนะครับสิบแปด นิ้วนะครับ ดับเบิลยู ที หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีอยู่สองใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้วาเทคนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ใส่ดอกด้านหลังนะครับด้านบนนะครับขออภัยนะครับนี่ด้านบนยังไม่แกะดอกนะครับสำหรับตัวนี้ดอกเดิมๆบริษัทนะครับผมสภาพตู้สวยงามนะครับวาเทคนะครับก็ถือว่า เป็นแบรนด์ยอดนิยมเลยนะครับสำหรับวาเทคสิบแปด นิ้ว ดับเบิลยู ที หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้แฝดนะครับ M Audio นะครับมีอยู่สองใบนะครับผมด้านล่างนะครับสำหรับตู้แฝดนะครับท่านไหนที่สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ ตู้สิบแปด นิ้วนะครับเอกซาวนะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับตู้เอกซาวนะครับสิบแปด นิ้วนะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับ M Horn นะครับผมใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ M Horn ช่างอิทนะครับ มีประมาณสิบกว่าใบนะครับสำหรับตู้ ช่างอิทนะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับใบละเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เมเจอร์นะครับเป็นตู้ โฟไฮนะครับตู้แหลมนะครับมีอยู่สองใบนะครับใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตู้โฟไฮนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับไม่ว่าจะเป็น step down นะครับ step down หกสิบ แอมป์นะครับก็พอมีให้พี่ๆสมาชิกได้เลือกชมอยู่นะครับหกสิบ แอมป์ทองแดงนะครับ อของทองแดงนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของสยามนีออนนะครับ แปดสิบ แอมป์นะครับตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับไม่เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับตู้มอนิเตอร์สิบสองนิ้วนะครับตู้ พี เอส นะครับใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ สำหรับตู้ สิบสอง นิ้วนะครับสิบห้า นิ้วก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีจำหน่ายที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับของค่าย N Audio นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโซน Power Amp นะครับ Power Amp ก็ มีหลายรุ่นนะครับมีหลายๆยี่ห้อนะครับให้พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมอยู่นะครับไม่ว่าเป็น Watec นะครับผม สามพันหก อาร์ เอส นะครับ สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับก็เริ่มต้นที่ หนึ่ง หมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับในส่วนของ สองพันสี่ อาร์ เอส นะครับเป็นหน้า Bosstec นะครับ แล้วก็จะเป็น สามพันหกร้อย นะครับผม หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน ห้าร้อย บาทนะครับหนึ่งฟิลนะครับ แล้วก็จะเป็น Midas นะครับ เอ็ม อาร์ สิบแปด นะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เอ็ม อาร์ สิบแปด สภาพสวยนะครับพร้อมกล่องครับครบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพัน นะครับของ เอ็น พี อี นะครับขับเสียงกลางนี่สุดยอดนะครับตัวนี้อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล สองพันสองร้อย นะครับตัวนี้ขับ สิบแปด ได้ข้างละสองนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ สี่พันแปดร้อย นะครับตัวนี้ก็ มีอยู่หนึ่งตัวนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ Watec นะครับ Cyber สิบ คิว นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยๆแรงๆนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับมีอยู่หนึ่งตัวนะครับสำหรับสี่ Channel นะครับ Watec นะครับ สิบ คิว นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอะตอมนะครับอะตอมสามพันสองร้อยนะครับมีอยู่หนึ่งตัวนะครับท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับไม่ว่าจะเป็นเจเล่นะครับ Modify นะครับ ที ดี เก้าพัน นะครับแอมรถแห่นะครับทิกเกอร์ซาวนะครับก็มีนะครับอยู่ที่ ห้าพัน ห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัวนี้สภาพใช้งานปกตินะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับบีมสองห้าศูนย์นะครับทางตัวนี้นะครับคู่ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับยังอยู่นะครับสองห้าศูนย์นะครับท่านไหนที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ เข้าไปรับชมนะครับในส่วนของช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง เฟซบุ๊ก นะครับพิเนตคำมีภักดีเพจร้านพิเนตออดิโอครับ เอ็ม เค Lane นะครับผมมีหนึ่งตัวนะครับสำหรับ เอ็ม เค แปดพัน Mark ทู นะครับแรงๆนะครับขับสิบแปดข้างละสองข้างละสามได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เอ็ม เค Lane นะครับ ตัวนี้ติดจ้องแล้วนะครับตัวนี้ เราลูกค้ามารับนะครับ Watec ห้าพัน อาร์ เอส นะครับมีอยู่หนึ่งแท่นนะครับตัวนี้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับฝากไว้ได้แล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจก็ตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งไว้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ